สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ Channel Birdeyeview ค่ะวันนี้มาพบเจอกับนกกันอีกครั้งนะคะ และคลิปของเราในวันนี้เนาะเป็นคลิป pick a card นั่นเองนะคะกองไพ่จะมีให้ทุกคนเลือกกันทั้งหมด 4 กองด้วยกันกองไหน pop up โดดเด่นมามากที่สุดก็เลือกฟังคำทำนายกันได้เลย วันนี้หัวข้อของเราจะเป็นหัวข้อที่ว่าด้วยเรื่อง ช่วงนี้เนี่ยเรื่องไหนที่จะเป็นเรื่องที่ทำให้คุณอ่อนไหวได้มากที่สุดนะคะ หรือว่าคุณจะ sensitive กับเรื่องไหน หรือคุณจะอ่อนไหวกับเรื่องไหนเป็นพิเศษ กองไพ่เลือกกัน 4 กองได้เลยนะคะ บอกเลยว่าหัวข้อนี้ คือนกก็อยากถามเหมือนทุกคน แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่ามันจะออกมา way ไหนหรือออกมาในทิศทางไหน แต่แค่รู้สึกว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่อาจจะให้คำตอบกับความรู้สึกของหลาย ๆ คนได้มากขึ้นนะคะ ไปเลือกกันเลยกับกองไพ่ทั้ง 4 กองไปเลยกันเลยค่ะ
กองไพ่ทั้ง 4 กองรอทุกคนอยู่แล้ว กองไหนโดดเด่นมามากที่สุดก็เลือกฟังทำนายกันเลย ไปลุยกันเลยนะคะ
มาค่ะ กองที่ 1 เรื่องอะไรคะที่ทำให้คุณอ่อนไหวได้ในช่วงนี้ โอเค โอเค มันเป็นเป้าหมายของคุณบางอย่างกับเรื่องบางเรื่องค่ะ ใช่นกว่าคุณมีเป้าหมายหรือว่ามี goal บางอย่าง หรือว่ามีเป้าหมายในชีวิตของคุณบางอย่าง แต่ทีนี้อุปสรรคมันเยอะเหลือเกิน คือนกต้องบอกก่อนว่าคนที่เลือกไพ่กองนี้มันตีไปได้2เรื่อง ถ้าไม่ความรักก็เรื่องงาน ทีนี้ถ้าตีในเรื่องของความรัก มันก็จะเป็นลักษณะของความสัมพันธ์ที่คุณพยายามมากเหลือเกินค่ะ แต่ยิ่งพยายามเท่าไหร่คุณก็ยิ่งเจอต่อในความสัมพันธ์นี้เท่านั้น หรือยิ่งคุณพยายามเท่าไหร่คุณก็ยิ่งเจอกับปัญหาในความสัมพันธ์นี้ที่มันไปต่อได้ยาก หรือว่า step ของความสัมพันธ์ที่มันไปต่อได้ยากเหลือเกิน คุณสองจิตสองใจมาสักระยะแล้วกับ relationship หรือกับเรื่องความรักครั้งนี้กับความสัมพันธ์ครั้งนี้ในชีวิตคุณนะคะแต่ว่าคุณไม่รู้ว่าคุณจะไปในทิศทางไหนหรือตัดสินใจยังไงดี คุณรู้แหละว่าทางออกของมันคืออะไร คุณรู้ค่ะว่าทางออกของมันคืออะไร แต่ว่าประเด็นคือคุณแค่ยังไม่พร้อมที่จะออกมา แล้วมันเป็นเรื่องที่ทำให้คุณอ่อนไหวมากๆในช่วงนี้ เพราะนกว่าคุณยังอยากพยายามอยู่ แต่ทุกครั้งที่พยายามเนี่ยที่นกบอกคุณก็จะเจอต่อ พยายามเจอต่อพยายามแล้วก็เจอต่อไปๆอย่างเงี้ยตลอดเรื่อยๆ จนทำให้คุณแบบรู้สึกเหนื่อยมากๆ แล้วก็รู้สึก drain มากๆกับการไปต่อกับ relationship นี้นะคะ ส่วนถ้าเป็นเรื่องงานในชีวิตของคุณ คุณมีเป้าหมายบางอย่างที่อยากให้มันประสบความสำเร็จ แต่ทีนี้หลาย ๆ อย่างในเป้าหมายที่คุณวางไว้ มันไม่ได้ถูก support เท่าที่ควรค่ะ บางคนคนรอบข้างในชีวิตคุณ บริวารในชีวิตคุณ หรือว่าคนที่อยู่รายล้อมรอบคุณ เขาไม่ support แล้วก็ไม่ให้กำลังใจคุณกับการไปสู่สิ่งนั้นเลย นกว่าคุณต้องการกำลังใจมาก ๆ ในการก้าวไปสู่จุดหมายนั้น หรือการประสบความสำเร็จกับสิ่งที่คุณทำ คุณน่ะรู้อยู่แล้วว่าคุณ do the best หมายถึงคุณทำได้ดี แล้วคุณก็พยายามที่จะดีที่สุดเท่าที่คุณจะพยายามได้ แต่ประเด็นคือหลาย ๆ ครั้งอะค่ะ คุณก็แอบมีความ conflict ว่า บริวารหรือว่า connection ของคนในชีวิตคุณเขา support คุณจริง ๆ หรือเปล่า เขาเกื้อหนุนคุณจริง ๆ หรือเปล่า เขาช่วยเหลือแล้วก็ support คุณมากพอหรือเปล่า นกว่าคุณน่ะ คุณรู้อยู่แล้วแหละว่าหนทางที่คุณจะไปสู่การประสบความสำเร็จ หรือว่าหนทางนั้นมันคืออะไร แต่ประเด็นคือมันเหนื่อยอะบางทีระหว่างทางที่ไปคุณอยากได้คนที่แบบจับมือคุณแล้วบอกว่าเก่งมากๆแล้วนะทำได้ดีมากๆแล้วนะ คุณเขาเห็นความพยายามของคุณนะหรืออะไรเงี้ย คุณแค่ต้องการคำพูดเหล่านี้ค่ะ ที่มันจะเป็นการ support จิตใจคุณ เพราะว่าคุณในความรู้สึกของนก นกรู้สึกว่าคุณรู้สึกโดดเดี่ยว มีเพื่อน มีครอบครัว แต่ไม่ได้รู้สึก support เท่าที่ควร หรือแม้กระทั่งคุณไปถึงชัยชนะตรงนั้นแล้วนะ คุณมีข่าวดีเข้ามาแล้วนะ เขาก็ดูเหมือนแบบไม่ได้ยินดีกับคุณสักเท่าไหร่ คุณไม่ได้รู้สึกว่าเขา appreciate กับการประสบความสำเร็จในชีวิตของคุณขนาดนั้น หรือทุกก้าวในชีวิตของคุณขนาดนั้นนกว่าคุณน้อยใจคนในชีวิตกับการที่จะ support คุณไปสู่การประสบความสำเร็จในชีวิตคุณ ไปกันต่อกองที่2เรื่องที่คุณอ่อนไหวค่ะในช่วงนี้ นกว่าน่าจะเป็นเรื่องเพื่อน นกว่าน่าจะเป็นเรื่องเพื่อน เพื่อนน่าจะเป็นเรื่องที่อ่อนไหวของคุณที่สุดในช่วงนี้ ทำไมเพื่อนถึงกลายเป็นเรื่องที่อ่อนไหวของคุณที่สุดในช่วงนี้คะ ไม่รู้สิ นกแค่รู้สึกว่าเพื่อนหรือว่าบริวารในชีวิตคุณ บางคนคุณไม่มั่นใจว่าการที่เขาเข้ามาในชีวิตคุณมันเป็นเพราะการ take advantage บางอย่างของสิ่งที่คุณมีหรือเปล่า หรือการที่เขาเข้ามาในชีวิตคุณ เขาเข้ามาเพราะเขารักคุณจริงๆหรือเปล่า หรือการที่เขาอยู่ในชีวิตคุณ เขาต้องใช้คำว่าอะไรดี เขาเข้ามาเพราะความจริงใจแค่ไหน นกว่าคุณนะรู้สึกเลยนะ แล้วก็มันมีความรู้สึกตลอดค่ะในความสัมพันธ์นี้ว่าแบบมันจะยังไงดีวะ มันควรจะไปในเวไหน หรือมันควรจะไปในทิศทางไหนกับ relationship ที่เข้ามาในชีวิตคุณดี กับเพื่อนฝูง กับกัลยาณมิตรที่เข้ามาในชีวิตคุณดีอะไรเงี้ย นกว่าคุณอยู่ในสภาวะของความสับสนว่าการมีเพื่อนในชีวิตของคุณ หรือเพื่อนที่อยู่ในชีวิตคุณเขารักคุณจริงๆหรือเปล่า นกว่ามันมีเพื่อนคุณบางคนที่แบบ เขาอาจจะพูดจาไม่น่ารักกับคุณ หรือว่าบางคนเขาอาจจะทำอะไรบางอย่างให้คุณรู้สึกว่าเขาดูไม่ได้แคร์คุณ ดูไม่ได้ support คุณ หรือดูไม่ได้แบบให้กำลังใจคุณเท่าที่ควร มันก็เลยอาจจะทำให้คุณรู้สึกอ่อนไหวได้ง่าย เพราะว่านกว่ามันน่าจะเป็นเรื่องเพื่อน กัลยาณมิตร connection ของเพื่อนฝูงในชีวิตของคุณเนี่ยแหละ ที่เขาดูแบบ อาจจะดูมีกำแพง หรืออาจจะดู ทำอะไรบางอย่างให้คุณรับรู้ได้ว่าเขาเห็นแก่ตัวกับคุณ ไปกันต่อนะคะ เรื่องอ่อนไหวของคุณในช่วงนี้กองที่3 เรื่องอะไรคะ เรื่องงาน เรื่องงานเป็นเรื่องอ่อนไหวในชีวิตคุณค่ะ เรื่องงานหรือว่าเรื่องน่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเรียนอะไรเงี้ยในชีวิตคุณ ประเด็นคือ คุณ เบื่อ กับสิ่งที่ทำอยู่ในเรื่องของการงานการเรียนในชีวิตคุณ คุณรู้สึกไม่มีความ challenge คือมันไปได้ แต่มันไปได้เรื่อยๆ แล้วนกว่าเอาจริงๆสิ่งที่คุณทำได้ คุณทำได้ดีอยู่แล้วค่ะ หรือว่าคุณทำได้ work อยู่แล้ว หรือคุณทำได้ประสบความสำเร็จอยู่แล้ว แต่ประเด็นก็คือนกรู้สึกว่าหลายๆอย่าง มันก็ทำให้คุณมี question หรือทำให้คุณมีคำถามกับสิ่งเหล่านั้นว่า มันใช่คุณจริงๆหรือเปล่า หรือมันเป็นสิ่งที่โอเคกับคุณจริงๆหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นสิ่งที่ work กับคุณจริงๆหรือเปล่า เรื่องงานในชีวิตของคุณมันดูไม่ได้ fulfill หรือว่าดูอาจจะไม่ได้เติมเต็มคุณได้เท่าที่ควร นะคะ ใช้คำว่าอะไรดี นกว่าคุณเป็นคนเก่งนะ นกว่าคุณเป็นคนมีความสามารถ แล้วนกว่าคุณทำงานและทำความรับผิดชอบในเรื่องหน้าที่การงานของคุณได้ดีมากค่ะ แต่นกว่าคุณอาจจะทำได้ดีจนมันแบบ มันเต็มแล้วอะ <laughs> มันเต็มแม็กของคุณแล้วอะนกว่าคุณอยากหาอะไรที่มันดู challenge กว่านี้ หาอะไรที่มันดูท้าทายกว่านี้ หาอะไรที่มันทำให้คุณดูใจเต้น ดูตื่นเต้นในเรื่องงาน ดูแบบ ดูรู้สึกมีอะไรให้มันแบบ challenge ดูอะไรอย่างเงี้ย คือคุณเรื่องงานตอนนี้คุณดูไม่มี passion กับสิ่งที่คุณทำอยู่แล้ว มันเบื่อ มันเหนื่อยอะ มันเรื่อยๆอะ แล้ว นกว่าคุณอยู่ในสภาวะของความโคตรจะเซ็งเลย คุณเป็นแบบเนี้ย คุณเซ็งอะ นกว่าคุณ อยากได้ความ challenge ที่มากกว่านี้ ความท้าทายที่มากกว่านี้ เพราะว่าถ้าคุณอยู่กับสิ่งเดิมๆไปนานๆ คุณจะไม่อยากอยู่กับมันแหละ หรือคุณจะไม่อยากไปต่อกับมันแหละ <laughs> น่าจะเป็น feel แบบนี้ อ่ะ กองต่อไปกองที่4ค่ะ เรื่องอ่อนไหวของคุณในช่วงนี้ ความรักเหรอ ความรักนี่นะ เป็นเรื่องอ่อนไหวของคุณในช่วงนี้ค่ะ นกถ้าคุณไม่มีแฟนหรือว่าไม่มีคนคุยอยู่อ่ะคุณปัดตกได้เลยนะแต่ว่าถ้าคุณมีแฟนมีคู่ คุณไปต่อได้ มีคนคุยอะไรเงี้ยไปต่อได้ นกว่าเรื่องอ่อนไหวของคุณในช่วงนี้มันเป็นเรื่องความรักค่ะ ไม่รู้ทำไมในช่วงนี้เนาะความรักของคุณมัน เวลามีเรื่องให้มีความสุขมันมีความสุขมาก แต่เวลามีเรื่องให้ทุกข์คุณก็ทุกข์มากๆเหมือนกัน เรื่องอ่อนไหวของคุณในช่วงนี้นะคะคุณรู้สึกว่าคนที่คุณรักคนที่คุณรู้สึกหรือคนที่คุณมีความรักให้กับเขาเนี่ย เขาดู ไม่ได้อุ๊ยขอโทษค่ะ เขาดูไม่ได้เป็นไปอย่างที่คุณคิดหรือว่าเขาคงไม่ได้เป็นไปแบบที่คุณคาดหวัง โอ้ ถ้าคุณเป็นแฟนกัน ถ้าในกรณีที่คุณเป็นแฟนกันนกว่าเขาดูไม่เปลี่ยนตัวเองเลยกับสิ่งที่เขาทำ มาตลอดเพื่อให้มันดีขึ้น เช่นสมมุติว่านิสัยเนี้ยมันเป็นสมมติคุณเป็นแฟนกันแล้วเขาชอบเลท ชอบสายประเด็นคือไอ้นิสัยเนี้ยมันยิ่งหนักข้อขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆขึ้นไปในชีวิตคุณอีก และเอาจริงๆนกว่าคุณแอบรู้สึกไม่ค่อยโอเค คือบางคนอาจจะเป็นเรื่องอื่นได้นะบางคนอาจจะเป็นเรื่องไม่กลับบ้านบางคนอาจจะเป็นเรื่องเลทบางคนอาจจะเป็นเรื่องโกหกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสิ่งที่นกเห็นใน vibe เนี้ยในไพ่เนี้ยหรือว่าในสิ่งที่นกเห็นอยู่ตอนเนี้ย มันไม่ได้เลยอะ มันเป็นสภาวะที่เอี่ยงสุดๆสำหรับคุณแล้วนกว่า เขาดูจะหนักข้อขึ้นเรื่อยๆหรือว่านิสัยนี้ของเขามันดูจะเป็นแบบมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจนทำให้คุณรู้สึกว่าแบบอะไรวะเนี่ย ส่วนคนไม่ชัดเจนหรือคนที่มีคนคุยศึกษาเรียนรู้นะคะ การ action ของเขาหลายๆอย่างในช่วงนี้มันทำให้คุณหงุดหงิดใจหรือทำให้คุณจุกจิกใจ คือไม่ใช่ว่าคุณไม่ชอบเขาคุณรู้สึกดีกับเขาแน่ๆล่ะแล้วคุณก็มีความรู้สึกดีๆให้กับเขาแต่ประเด็นคือ ตอนนี้คุณเริ่มรู้สึกความสัมพันธ์นี้ไม่ fulfill คุณแล้ว ไม่เกี่ยวกับคบ หรือไม่คบไม่เกี่ยวกับเลือกคนนี้หรือว่าไม่เลือกคนนี้แต่ประเด็นคือมันเกี่ยวกับความเป็นเขาบางอย่างที่มันทำให้คุณรู้สึกว่าถ้าไปต่อมันไม่น่าจะ work แน่เลย แล้วมันทำให้คุณแบบอ่อนไหวมากในช่วงนี้เพราะเอาจริงๆคุณก็มองว่าเขาเป็นโอกาสที่เข้ามาในชีวิตหรือก่อนหน้านี้คุณเคยมองว่าเขาเป็นโอกาสสำคัญที่เข้ามาในชีวิตแต่ความเป็นเขาหลายๆอย่างมันแอบทำให้คุณรู้สึกว่าหรือจริงๆเขาอาจจะไม่ใช่คนที่คุณมองหาขนาดนั้นก็ได้ จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเป็นยังไงบ้างกับหัวข้อของวันนี้เรื่องที่คุณอ่อนไหวนะคะพอจะมี เขาเล่าว่า relate กันบ้างหรือเปล่านะคะฝากคอมเมนต์บอกนกกันหน่อยวันนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย